ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับในหน่วยที่ 1 ดังนั้นในรอบนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ต่อกันนะคะ ก็คือว่าในหัวข้อที่เกี่ยวกับนักการตลาดออนไลน์ค่ะ ซึ่งนักการตลาดออนไลน์ก็คือบุคคลที่ทำหน้าที่ในการส่งเสริมและโปรโมทสินค้าหรือบริการผ่านช่องทางของออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆ และเป้าหมายของเขาก็คือว่าเพื่อที่จะทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยสามารถสร้างการรับรู้ในการที่จะเพิ่มยอดขายของธุรกิจของเขา และสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวให้กับลูกค้าค่ะ และทีนี้ใครบ้างที่สามารถเป็นนักการตลาดออนไลน์ โดยนักการตลาดออนไลน์เนี่ยณปัจจุบันเราไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยใครที่สามารถทำได้ก็สามารถทำได้เลย ดังนั้นกลุ่มที่ส่วนใหญ่ที่เราจะพบเจอณปัจจุบันนี้ก็คือว่าผู้ที่ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา ไม่ว่าจะจบการศึกษาแล้วหรือยังไม่จบการศึกษาก็สามารถทำได้ โดยที่งานพวกนี้มันถือว่าเป็นรายได้เสริมสำหรับในช่วงของการศึกษาเนาะส่วนอันที่2คือผู้ที่มีทักษะในด้านของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นในกรณีของการตัดต่อภาพ หรือการถ่ายรูป หรือในกรณีของการยิงแอดเราก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการต่อยอดทำงานเสริมก็ได้หรืออาจจะทำเป็นงานประจำก็ได้แล้วแต่กรณีเลย และบุคคลที่ 3 ก็คือผู้ที่มีทักษะในการเขียนมันก็สามารถเขียนนิยายหรือเขียนในโซเชียลมีเดียได้เลย ส่วนข้อที่ 4 คือกลุ่มของคนที่สนใจและตามเทรนด์ในออนไลน์ กลุ่มนี้มันสามารถที่จะทำได้ง่ายๆด้วยการรีวิวก็ได้รีวิวสินค้ารีวิวโรงแรมหรือทำพวกบล็อกพวกอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เนาะกลุ่มที่ 5 คือผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจกลุ่มนี้ก็คือที่สามารถทำการตลาดออนไลน์ได้เพราะเนื่องจากว่าเขาต้องการเพิ่มยอดขายของธุรกิจของตัวเองนั่นเอง และกลุ่มสุดท้ายก็คือส่วนใหญ่เราจะเห็นเนาะว่า วัยรุ่นณตอนนี้เขาไม่ชอบที่จะทำงานประจำถูกไหมดังนั้นเขาก็จะเลยเลือกในการทำฟรีแลนซ์ ฟรีแลนซ์ก็คือว่าเป็นธุรกิจอิสระเป็นการงานอิสระที่สามารถทำที่ไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ทำเวลาไหนก็ได้ขอแค่ให้มีเน็ตกลุ่มเนี้ยเขาก็จะตอบโจทย์กลุ่มนี้และทีนี้สำหรับใครที่อยากเป็นนักการตลาดออนไลน์เนาะเดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันถ้าทุกคนทำได้ตามนี้ก็สามารถเป็นนักการตลาดออนไลน์ได้เลยก็คืออันแรกก็คือหาจุดแข็งหรือความเชี่ยวชาญของตัวเองหาความถนัดของตัวเองให้เจอเนาะเพราะสิ่งเหล่านี้ก็คือว่าและทีนี้เราจะหาจากไหนละความถนัดของเราอันแรกเลยอันไหนที่เราชอบทำบ่อยๆอันนั่นแหละคือความถนัดของเราหรือถ้าเราไม่รู้ว่าความถนัดของเราคืออะไร เราก็สามารถที่จะลองสังเกตดูว่าเพื่อนๆเขาชอบถามเราในเรื่องอะไร ให้เราช่วยแก้ปัญหาของเขาในเรื่องอะไร อันนั้นแหละคือความถนัดของเรา เราก็สามารถที่จะไปต่อยอด เอาความถนัดของเราเนี่ยไปทำเป็นธุรกิจของเราได้ ดังนั้นสิ่งความถนัดของนี้ถือว่าเป็นความ การเริ่มต้นในการทำการตลาดง่ายที่สุด เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ต้องใช้ต้นทุนและเราก็ไม่ต้องเสียเวลาในการศึกษาเพิ่ม ส่วนข้อที่ 2 คือการสร้างและการแชร์เนื้อหาที่มีคุณค่า บอกไว้ก่อนเลย ถ้าเป็นนักธุรกิจ ถ้าเป็นการขายในสมัยก่อนเนาะ มันก็จะเป็นการขายที่ ขายเลย เสนอขายเลยว่าสินค้าของฉันดียังไงสินค้าของฉันมีประโยชน์อะไร แต่ณตอนนี้ลูกค้าเขาไม่ได้จำเป็นต้องการตรงนั้นและแต่ลูกค้าเพราะเนื่องจากว่าสินค้า อย่างเครื่องสำอางเนี่ยมันก็จะมีหลายแบรนด์ถูกไหมดังนั้นสิ่งที่เราจะทำให้ลูกค้ารู้จักเราได้เนี่ยมันก็ต้องโชว์ว่าเฮ้ยสินค้าของเรามันสามารถตอบโจทย์ใน สามารถตอบโจทย์เขาในด้านไหนบ้างอย่างเช่นเครื่องสำอางของเราเรา เป็นแก้ปัญหาในเรื่องของสิวเนาะและเราก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าใครใช้สินค้าของเราเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้คุณน่ะหายจากอาการเป็นสิวได้ ดังนั้นไม่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นแบบไหนลูกค้าเขาไม่สนใจ แต่ลูกค้าเขาจะสนใจว่าเฮ้ยสินค้าของเราอะหรือแบรนด์ของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ปัญหาของเขาได้ยังไงบ้าง ส่วนข้อที่ 3 คือการปรับตัวและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของนักการตลาดทุกๆคน เพราะเนื่องจากว่าการศึกษาหรือข้อมูลนะตอนนี้ ถือว่า มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วมาก ดังนั้น การที่เราจะเป็นผู้ประกอบการหรือการที่เราจะเป็นนักการตลาดออนไลน์เนี่ยเราก็จะต้องมีการ เรียนรู้อยู่เสมอ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะการเรียนรู้ณปัจจุบันเนี่ยมีการเรียนรู้ที่มากมายสามารถหาได้ทั้งของฟรี หรือสามารถที่จะลงคอร์สได้ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อยากให้ ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ